ชาวราศีมีนครับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับช่วงสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมครับถึงวันอาทิตย์ที่ 4 วันที่ 3 นะฮะสิงหานะฮะ28 ถึง 3 นะครับโอเคมันปลายเดือนต้นเดือนพอดีเนี่ย ดวงชะตานะครับมันจะมีเรื่องต่างๆที่ค่อนข้างยุ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวเรียกดาวแห่งสงครามนะฮะดาวแห่ง ความเหนื่อยนะครับคือดาวอังคารช่วงนี้โคจรเล็งแปลว่ามันเติม เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นให้กับคนราศีมีนนะครับเป็นพิเศษอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของภาระหน้าที่การความรับผิดชอบเรื่องงานนะครับที่เพิ่มเสริมเข้ามามากกว่าปกตินะครับฉะนั้นเพื่อนเตรียมความพร้อมได้ว่า ช่วงสัปดาห์นี้น่าจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับหรือว่าแม้แต่ ปัญหาของตัวเองนะครับปัญหาของผู้อื่นนะฮะ วานให้ช่วยวานให้แก้วานให้ จัดการให้นะครับซึ่งดูโดยรวมแล้ว ผมก็ดูว่าโอเค มันจะยุ่งเยอะนะพยายามรีบจบนะครับเพื่อนๆขีดเส้นใต้นะครับในประโยคนี้ว่าพยายาม รีบจบให้ไวในปัญหาที่เจอ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบที่ทำนะครับรีบจบรีบสรุปนะครับให้ไวนะครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อการเจรจาการต่อรองการพูดคุยช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งๆเยอะๆหน่อยนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆเตรียมความพร้อมนะครับว่าโอเคงาน มันไม่ง่ายละนะครับมันมีอะไรที่ต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์เยอะ แล้วก็ถ้าสรุปจบไวเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะหัวโล่งๆโปร่งๆนะครับในการที่จะรับมือ กับภารกิจใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับเห็นไหมฮะแปลว่าช่วงนี้ จบให้ไวนะประโยคเดียวนะครับอยู่เส้นใต้ไว้จบให้ไวช่วงสัปดาห์นี้ครับในทุกเรื่องนะฮะ จบให้ไวเงินงานนะฮะหรือปัญหาอุปสรรคเรื่องชีวิตคู่ครอบครัวนะครับอะไรที่บางอย่าง จบคือจบปัญหานะฮะไม่ใช่จบความสัมพันธ์นะฮะโอเคครับต่อมามุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองครับ ช่วงนี้ดาวการเงินของเราคือดาวอังคารนะฮะมันดีขึ้นนะ มันดีในมุมที่ มีให้หมุนมีให้ใช้นะครับเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าในช่วงก่อนที่ผ่านมามันติดขัดนะครับมันสะดุดนะฮะเพราะว่าดาวการเงินช่วงก่อนก็คือสัปดาห์ก่อนๆนู้นที่ผ่านมานะฮะ มันเป็นดาวการเงินที่มีอุปสรรคติดขัดจุกจิกคืออยากใช้หรืออยากหมุนหรือรายจ่ายเยอะแยะนะครับมันมา แต่ในช่วงจากนี้ไปนะฮะ เงินมันคล่องตัวขึ้นนะครับ มันมีให้หมุนให้ใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่แน่นอนครับว่ามันก็มี การใช้แบบจำกัดเนาะเราจะรู้เองนะฮะว่าเราต้องใช้จำกัดอะไรบ้างแต่ว่าอย่างน้อย ถ้าดูว่าจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนของชำระหนี้สิน หรือจำเป็นต้องมีรายจ่ายนะครับที่จำเป็นต้องซื้ออะไรก็ตามนะฮะโอเคในจังหวะเนี้ยมันก็มีเงินหมุนในส่วนนี้ได้นะครับ ดาวแห่งการเจรจาติดต่อต่อรองเด่น ดาวแห่งการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญเด่น ดาวแห่งการจัดการงานเชิงรุกเด่นดาวแห่งการหารายได้พิเศษเด่นดาวแห่งการ คือว่าเขาว่าหารายได้พิเศษครับเพื่อนๆฮะ ในช่วงนี้ถ้าใครที่สามารถรับงานนอกได้นะฮะมันมีโอกาสที่จะมีเงินมีงาน หรือมีเงินในส่วนนี้เข้ามานะครับก็ทำให้เราโล่งโปร่งใจขึ้นนะครับ ช่วงได้เกี่ยวข้องเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกมิติ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับก็โอเคนะฮะ ดูต่อครับชวดาวต่อมาผมนึกถึงอย่างว่าถ้าช่วงนี้นะครับเพื่อนมีไอเดียความคิด อยากจะขยับขยายนะครับใน เหมือนกับเรามีอะไรพิเศษที่อยากทำนะฮะมันไม่จำเป็นว่าต้องงานประจำนะครับ บางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัว ที่เป็นภาระหรือที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะฮะ จะยื่นเอกสารสำคัญ จะคุยกับ ใครนะครับที่มีความสำคัญในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวนะครับ ที่จะทำสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรมเนี่ยเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้นะครับดวงมีเกณฑ์สำเร็จครับ มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะช่วง ต้นสัปดาห์ต้นถึงกลางนะฮะ จันทร์ถึงพุธนะครับ งานมีความคืบหน้าหรือภารกิจต่างๆมีความคืบหน้าเป็นพิเศษโอเคนะครับ ช่วง สัปดาห์นี้ครับเรื่องความรักนะฮะ มุมดาวต้องระมัดระวังนิดนึงฮะระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะหรือว่ามีอารมณ์ที่ หงุดหงิดบ้างนะครับหรือมีอารมณ์ที่ค่อนข้างสวิงแรงนะฮะ มันจะสร้างปัญหาหรือระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะเกิดขึ้น ฉะนั้นพยายามเลี่ยงคำพูดที่ไม่ดีนะครับหรือเลี่ยงคำพูดที่ เหมือนก็จะแซะจะ เบรกนะฮะหรือบางที ประชดนะฮะฉะนั้นต้องระวังครับเรื่องนี้มันมีเรื่องอารมณ์ขุ่นๆมัวๆเล็กๆเกิดขึ้นในใจ ฉะนั้นถ้ามันแสดงออกเกี่ยวกับให้แฟนเรารับรู้เดี๋ยว มันไม่โอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนนะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับอันนี้โฟกัสนิดนึงฮะคือมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆนะครับ เรารู้ดวงเพื่อป้องกันและแก้ไขนะฮะไม่ได้รู้ว่ามันเป็นไปเพราะฉะนั้นใครที่ร่างกายนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว ช่วงนี้ดูแลร่างกายนะครับกินอยู่หลับนอนให้ ดีขึ้นนะฮะหรืออย่างน้อยก็พักผ่อนให้เยอะขึ้นนะครับมันพอช่วยได้นะฮะอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเค สุขภาพร่างกายสัปดาห์นี้ดูจะ ป่วยๆเปื่อยๆหน่อยนะครับก็ต้องหาเวลาพักผ่อนหรือว่าการกินอะไรที่ไม่ควรทานเนี่ยก็เบรกก็เบานะฮะไม่งั้นมันป่วยแล้วมันยุ่งนะครับ เพราะว่าภารกิจหลายๆอย่างมันเยอะถ้าป่วยไม่สบายแล้วมันทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับ ข้อดีอย่างนะคือคนช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆอันนี้ดีเลยครับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับหรือคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อน ถ้าสามารถช่วยเหลือนะครับในช่วงนี้เราได้ก็โอเคนะครับชวดาวมันดี ข้อดีอย่างคือ การเจรจาการพูดคุยเรื่องสำคัญสำเร็จ ช่วงที่ดาวเกี่ยวข้องกับเสน่ห์แรงนะฮะฉะนั้นจะพูดจะคุย ช่วงนี้เสน่ห์มานะครับก็ทำให้เวลาพูดคุยกับใครคนก็รู้สึกดีแล้วก็มีโอกาสที่คุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องนะฮะหรือจะคุยเรื่องผลประโยชน์ได้นะฮะหรือจะคุยวานให้ใครช่วยเหลือก็ได้นะฮะหรือจะคุยให้ใครรู้สึกดีหรืออย่างน้อย จะไกล่เกลี่ยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามหรือจะขายงาน โอเคใช้วาจาเด็ดนะครับเลขมงคลครับ3 2 1 7เลขที่เป็นตัวโฉลกคือเลข0สีครับ เขียวชมพูฟ้าแล้วก็สีแดงสีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้คือสีเทาวันที่ดีครับมีวันอังคารนะฮะพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ที่ติดขัดคือ วันศุกร์นะครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ เคลียร์หรือทำความสะอาดนะฮะห้องนอนครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์กระตุ้นโชคลาภนะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ